ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบสามนะครับผมถ้าสังเกตดู ตรงนั้นจะเป็นถนนนะครับตึกขาวๆฝั่งข้างหน้านั้นเป็นถนนลำลูกกาคลองสิบสามนะครับอยู่ที่ตำบลลำไทรนะครับ เข้ามาจากถนนหลักตรงนั้นนะครับจนถึงที่ตรงนี้เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรนะครับซึ่งไม่ได้ไกลเลยนะครับ ที่ของเราตรงนี้นะครับ ห่างจากถนนหลักไม่ไกลอย่างที่ผมบอกไป ที่ก็จะเป็นที่ที่มีนาขอบอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เกษตรกรเช่าเพื่อที่จะทำนานะครับผมแต่ตอนนี้เราเข้ามาเป็นเจ้าของที่นะครับผมและที่ตรงนี้ทั้งหมดสี่ไร่นะครับเราแบ่งสี่ไร่ตรงนี้เป็นสี่แปลงด้วยกันนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับหน้ากว้างของแปลงก็คือหกสิบห้าเมตรและก็ความลึกของแปลงอยู่ที่สี่สิบเก้าเมตรนะครับถนนหน้า ของที่ดินตรงนี้นะครับกว้างอยู่ที่สิบเมตรนะครับผมซึ่งเป็นถนนที่มีความค่อนข้างกว้างมากๆนะครับเมื่อเทียบกับที่ที่ผมเคยไปดูมานะครับเดี๋ยวตามผมมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม จะสังเกตว่าที่ตรงนี้นะครับไม่ได้ไกลจากถนนหลักและก็เหมาะมากๆในการที่เราจะทำประโยชน์จากที่ตรงนี้นะครับที่สำคัญผมเชื่อว่าที่ตรงนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอย่างมากและก็เรื่อยๆด้วยเพราะเนื่องจากว่าที่ที่ผมมีอยู่ณตรงนี้เองนะครับอยู่ไม่ได้ไกลจากปั๊มปตทที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างของการก่อสร้างนะครับ ส่วนที่ที่มีใกล้ๆกับที่ตรงนี้ก็คือ Seven Herb นะครับกาแฟสด กนกรดานะครับแล้วก็โรงเรียนไพรมานะครับซึ่ง เป็น location ที่ผมว่าจะเป็น location prime location หนึ่งที่เหมาะกับการลงทุนมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ ยังไงเองผมอยากให้ดูที่นะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับมาดูที่ ถ้าเดินตามผมมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราจะสังเกตดูนะครับหน้ากว้างของที่แต่ละแปลงที่เราวางไว้ขนาดหนึ่งไร่นะครับผมแล้วก็ แวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำเกษตรกรรมนะครับผมแต่ว่าถ้าสำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะพัฒนาที่ดินต่อนะครับ เป็นที่ดินที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้ายังไงถ้าสำหรับท่านไหนสนใจนะครับติดต่อทางเซลล์เรามาแล้วเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลการติดต่อและก็ราคาไว้ที่ใต้คลิป ยังไงติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ